ณ สวนลุมพินีวัน วันเพ็ญเดือนหก เจ้าชายสิทธัตถะประสูติจากพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา เพียงประสูติก็ทรงย่างเจ็ดก้าวและเปล่งวาจาว่า อัคโคหิมิโลกัสสะ เราเป็นผู้เลิศในโลก ไม่ใช่เลิศด้วยอำนาจ แต่เป็นผู้เลิศที่กำลังจะเป็นอิสระจากพันธนาการของโลก เจ้าชายเติบโตท่ามกลางความสมบูรณ์แบบ ได้เรียนรู้ศิลปศาสตร์ทั้งหลาย มีพระชายาและโอรสหนึ่งพระองค์ แต่ภายในพระทัยกลับรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ที่สุดของชีวิต วันหนึ่ง พระองค์เสด็จออกจากวังและได้พบกับชายชรา คนป่วย คนตาย และนักบวช ภาพนั้นเปลี่ยนทั้งจักรวาลภายใน พระองค์ไม่ได้กลัวความตาย แต่กลับถามว่า เกิดมาเพื่ออะไร ทำไมทุกคนต้องเจ็บ ต้องจาก ต้องกลัว คำถามนี้คือจุดเริ่มต้นของการออกบวช เมื่อพระชนได้ ยี่สิบเก้า ปี พระองค์ทรงละทุกอย่าง ยศ ศักดิ์ ทรัพย์สิน และครอบครัว เพื่อออกผนวชแสวงหาทางพ้นทุกข์ ทรงศึกษากับอาจารย์ผู้มีสมาธิขั้นสูง ทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยา ทรมานพระวรกายยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาจะทนได้ แต่ไม่พบธรรมที่แท้จริง จึงเลิกทรมานตนและหันสู่ทางสายกลาง เสวยข้าวมัทุปายาตจากนางสุชาดา แล้วทรงนั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์ ปณิธานว่า แม้เนื้อเลือดจะแห้งเหือด หากยังไม่ตรัสรู้ เราจะไม่ลุกจากที่นี่ คืนวันเพ็ญเดือนหก ใต้ต้นอสถะ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พระองค์ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เห็นอริยสัจสี่ รู้จักอวิชชา ตัณหา และการดับทุกข์ พระองค์ไม่ได้แค่เข้าใจธรรม แต่เป็นธรรม ด้วยกาย วาจา ใจ หลังตรัสรู้ พระองค์ทรงประกาศธรรมแก่โลก ไม่เลือกวรรณะ ไม่จำกัดเพศ ไม่ถือศาสนา พระองค์ตรัสรู้เพื่อโปรด ไม่ใช่เพื่ออยู่ในความสงบเพียงลำพัง พระองค์สอนดูโลกอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่แค่หลอกตนให้คิดบวก พระองค์ไม่ได้ขอให้ใครเชื่อทันที แต่ตรัสว่า อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งใด แม้เป็นคำของเรา จนกว่าจะได้พิจารณาเอง ตลอด สี่สิบห้า ปี พระองค์เสด็จจาริกทั่วชมพูทวีป โปรดพระภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา แม้แต่โจร ปราชญ์ คนต่ำต้อย หรือคนจองหอง ทุกคนหากมีจิตเปิดรับ พระองค์ก็ทรงโปรดได้ อายุ แปดสิบ ปี พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ สาลวันอุทยาน เมืองกุสินารา พระวาจาสุดท้ายคือ วยธรรมสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่คือชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง ที่เปลี่ยนโลกได้ไม่ใช่ด้วยกองทัพหรือทรัพย์สิน แต่ด้วยธรรมะที่เรียบง่ายและลึกซึ้งยิ่งกว่าจักรวาล พระองค์คือพระโคตมะพุทธเจ้า องค์ที่ ยี่สิบแปด ผู้ชี้ทางแห่งการตื่นรู้แก่ชาวโลกทุกยุคทุกสมัย ในที่สุดเราก็มาถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันแล้ว ต่อไปจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้าย พระศรีอริยเมตไตร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ